เตรียมตัวให้พร้อมก่อนซื้อรถ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกรถที่โดนใจกับโปรโมชั่นที่โดนใจนะคะ โดยสามารถเข้าไปที่เพจของเราได้เลยค่ะ กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นะคะ จะมีเซลล์รอให้คำตอบอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเอกสาร หรือว่าคำนวณค่างวด ต้องการรถรุ่นไหนสามารถแจ้งรายละเอียดที่เซลล์ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ กรณีลูกค้ามีปัญหาด้านเครดิต ไม่ว่าจะเป็นการเคยขอสินเชื่อแล้วไม่ผ่าน จะเป็นสินเชื่อบัตร บ้าน รถ มอเตอร์ไซค์ เงินกู้ สินเชื่อโควิดนะคะ ต้องแจ้งให้เซลล์ทราบทันทีเลยจ้า ข้อ 2 เอกสารก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าใช้บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน บัญชีธนาคาร เอกสารชี้แจงเกี่ยวกับอาชีพ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองนะคะ แล้วก็บัญชีไม่ต้องหมุนดีก็ใช้ได้แล้วค่ะ 3. ฟังมาถึงตรงนี้แล้วลูกค้าคงกังวลใช่ไหมคะ ว่าคงมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายแน่ๆเลย แต่ไม่เลยค่ะ ที่เราฟรีค่าใช้จ่ายในการโอน จัดพรบภาษีนะคะ และยังมีของแถมอื่นๆ เฉพาะคันด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีบริการอบโอโซน พร้อมทั้งตรวจสภาพจาก Inspection ชั้นนำเลยนะคะ 4. หลังจากเตรียมเอกสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่สาขาไม่ว่าจะเป็นราชบุรีหรือว่านครปฐมได้เลยค่ะ เอกสารครบใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงก็อนุมัติแล้วค่ะ ส่วนใครนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ สามารถรออยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะคะ จัดเซ็นให้ลูกค้าโดยไม่มีค่าดำเนินการเลยค่ะ ลูกค้าทางไกลนะคะ เพียง 3 วันค่ะ ก็สามารถรับรถได้แล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ เมื่อทราบผลอนุมัติ เราสามารถส่งมอบรถให้ลูกค้าได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ในประเทศไทยเรามีบริการส่งมอบให้ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะสะดวกมารับที่สาขา เราก็พร้อมส่งมอบรถให้ลูกค้าได้ในทันทีเลยค่ะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ หลังการขายเราก็มีรับประกันให้ค่ะ สูงสุดถึง 3 ปี 30,000 โลเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเกียร์ แล้วก็มีในส่วนของแบตเตอรี่ แอร์ รถยนต์ไฟนะคะ ส่วนช่วงล่างชิ้นประกอบอื่นๆนะคะ ให้อีก 2-3 เดือนเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยบริการดีต้องที่ KR Smart Car นะครับน้อนๆ